Goal นะก็พี่เอมี่เขาบอกไปแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นตรงที่ทำไปแล้วก็คือตรงเพจแรก แต่เพจแรกที่มันเป็นเพจหน้าก่อนที่กด เอมี่เขาต้องใส่โลโก้ลงไป แล้วก็เหมือนต้องให้เชนเขาเขียนตัวละครให้เป็นไปลงตัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่ทำแล้วในสเก็ตแล้วก็เดี๋ยวจะ ตัดต่อเพิ่ม เพราะยังทำไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตรง ไอ้ตรง setting เนี่ย มันต้องให้เอมี่เป็นคนทำ และลุกด้วย
ตอนนี้ที่ปั้นกำลังทำอยู่มันเป็นอะไรคะ มันเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เรากำลังดีไซน์อะไรอยู่เอ่ย
ดีไซน์เพ
อ้าวโอเค
จ home ครับ
ค่ะ พวกนี้คืออะไรเอ่ย ปุ่มกดใช่ไหม
ใช่ครับปุ่มกด
มัน เล่นยังไงบ้างคะ
ก็ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นปุ่ม play ครับ นี่เป็นปุ่ม home แล้วก็อันนี้เขียนไว้คร่าวๆก่อนว่าเป็นอวตารก็คือมันเป็นปุ่ม home ที่สามารถแต่งตัวละครต่อได้ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันที่เรียกว่าอะไรไว้ถ่ายตัวละครตัวเองครับ
อืม เหมือนเห็นเป็นอัปเดตเป็นแบบข้างบนแล้วใช่ไหมคะวันนี้
อ๋อ
อืม ถ้าเราเจอหน้านี้ปุ๊บเราไปไหนบ้าง
ตอนแรกมันจะเป็นเพจเหมือนเป็นตัวละครแล้วมันต้องให้เอมี่เขียนดีไซน์ต่อไปไอ้ตรง click to play เนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็หลังจากกดเข้าไปเดี๋ยวก็ให้อยู่ในเพจ home ก่อนเลยครับ
อ๋อ งั้นตัวข้างบนอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ ตัวข้างบนที่อัปเดตมานะคะ
ตอนนี้อัปเดตก็คือดีไซน์อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจส่วนตรงนี้ยังเพี้ยนๆหน่อย
ปุ่มไหนไปไหนเอ่ย
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตรงแต่งตัวตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ แล้วมันก็จะเป็นแบบเกม แล้วก็จะมีแบบออนไลน์ด้วย
ออนไลน์
ออนไลน์ก็คือต้องกดไปใน Play Mod แต่ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ โอเค
Home อวตารก็จะเป็นเหมือนเพจแรกที่เข้าไป มันก็จะเป็นเหมือนมีไว้ให้แต่งตัวให้กดเข้าไปแต่งตัวไอ้ตรงแถวนี้เอาเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ add แต่ว่าอันนี้ก็คือดีไซน์ในกระดาษเดี๋ยวจะเอามาดีไซน์ข้างบนนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่กดเข้าไปแต่งตัวแล้วนี่ก็จะเป็นโปรไฟล์ก็คือถ้าจะตัดต่อโปรไฟล์ต้องกดเป็นที่ปุ่มพวกนี้ครับ แล้วไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครครับเขาก็จะมีให้เลือกตัวละครด้วยว่าจะเอาตัวละครไหน หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากสร้างแต่อยากเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้ก็ต้องกดไปที่ preset เอาเองครับ
อืม